สวัสดีครับเรามาที่ร้าน ร้านชื่ออะไรเนาะ ไฮเอานะครับ ดูสิ ดูเด็กคนนี้สิครับ เขากำลังทำอะไรอยู่
นี่เอามุมนี้
อ่ะอ่านะครับ เขากำลังถ่ายรูปกับแม่ของเขาอยู่อ่าฮะ one two three อ่ะมองกล้องค่ะ one two three one two three โอเค that's good. She wants alone. โอเคนะครับ นี่คือก็ถ่ายแล้วค่ะ โอเคนะครับ
ถ่ายกับมันมีไหม
เห็นไหมสวยดีนะครับ นี่คือการ
ไปถ่ายเร็วๆเดี๋ยว
ทำร้านสวยมากเลยแหลมๆ อ่ะ ถ่ายให้ด้วย
เข้าไป
ปลาปลาเหยียบน้ำเฉยเลย
โอเค ว้าว สวยจังเลยค่ะแหมอ้าว
ว้าว so beautiful guy.
ถ่ายด้วยกันอ่า my heart.
Okay, let's go.
โอเคนะครับ เราก็ไปต่อนะครับ ชื่อร้านอะไรนะ Hide Out นะครับ มีการปลูกต้นไม้สวยงามมากเลยนะฮะ ว้าว คุณนัทนัน hold my hand because the car will crash you.
อย่าไม่ไปบ้านอ่ะอย่าไม่ไปบ้านนี้อ่ะ
อ๋อ ไปไป
บ้านนี้มีผีอ่ะ
เหรอนะครับ ดูคือนูร้านนะฮะนี่ครับอืมจริงๆมันน่าจะมีทางเข้านะครับ หรือว่าเราเข้าผิดทางนะครับ ดูสิครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับ อ่านะครับ เปิดเพิ่งเปิดเหรอ อ๋อ เปิดเมื่อวานนะครับ นี่การแต่งร้าน สวยงามนะครับ เอามา
ยังไม่ได้ลงอีกด้วย
นะครับ ร้านสวยมากเลย ถ่ายตรงนี้ไหม
ต้นนี้หลายต้น
ได้ได้
นะครับเขาอ่าน harudot เหรอ harudot by Nana Coffee Roaster
ไปกินไหม อันนี้แบบมินนี่ไปยืนตรงนี้แม่มีถ่ายให้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถ่ายกัน
ดูคอมเมนต์
ให้เขารออยู่
นี่ตรงนี้สวย
ไหน
ป๊าป๊านี่เอามุมนี้แม่
อ่ะกระต้นเด็กอะนะ
ป๊าป๊าไปก่อนก็ได้
โอเค นะครับ เรามาถ่ายรูปกันนะฮะ วันนี้เรามาถ่ายรูปกัน
เดินมาตรงนี้
ไป
อันนี้นะ
อย่างผู้คนก็มาถ่ายรูปกันนะฮะ
อันนี้นะ อันนี้นะเขาบอกตรงนี้เลย กูมายืดแล้วบอก
ติดเปล่า
บัวป้าเดินมาสิ อันนี้นะ มินี่มาถ่ายกับมามีไหมคะ กดไปเลยนะ ไม่ติดน้องไง หนึ่งสองสาม
โอเค ไป
เป็นร้อยตรงนี้ว่า
ดูแลลูกด้วย นี่นี่นั่งนี่เลย สวยมากนะฮะนะครับดู โอ้ โอ้ยอดมาดึงกับฉัน นะ นั่งนั่ง นั่งนั่ง อึ๊บ เอาหัวใจหัวใจ มา ทำหัวใจ
ไอ้สวย
อ่านั่งกับมามี ไป
เอามุมที่นี่ เอามุมข้างล่าง
โอเค ไป
ลูกระวังตก
นะครับคนก็เยอะมากเลยไปหาที่นั่งกันดีกว่า
อันนี้คือฟิล์มเหรอ
ไป นี่ครับพื้นที่ร้านนะฮะเธอนี่ ตรงนี้ใช่เลยนะฮะสวยมากเลย
เธอถ่ายข้างหลังมันไม่เหมือนข้างหลังเลย
โอ
ไปมินี่เข้ามาลูกไม่จับไม่จับมันเปื้อนมานี่นะ
้นี่ไงนะครับ
จับมาไหน
ว้าวนะฮะเรามาดูกันนะฮะสวยมากเลยนะฮะเอาไม่ถ่ายเหรอ โอเคงั้นไปกินกันดีกว่า ดูครับโอ้ว้าว นะครับสวยงามมาก โอ้ว้าว
มานี่ไหม
ข้างในแอร์ไง
ไม่มีที่นั่ง
โอ้ข้างนอกดีกว่านะ แต่แอร์ก็เย็นดีนะ โอ้ สวยมากเลยนะฮะ โอ้สวยมากเลย
อันนี้มา
มา ใส่แว่นด้วยดิ นี่นั่งนี่ไหมลูก